ผ่านมาแต่เราไม่ได้ทำ
ฮะ
เราตั้งใจจะโทษทีเราตั้งใจจะขายตั้งแต่ต้นแต่คุณหมอมาพูดเองว่าเฮ้ยสงสัยเดี๋ยวสิงห์จะต้องเอาไปสมนาคุณลูกค้าซึ่งไม่ใช่
ผมก็นึกว่าแจกนะฮะ ผมเห็นปฏิทินในหนังสือพิมพ์ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นเนี่ยมันก็เหมือนกับที่เคยทำมาว่าจะแจก
คือตั้งในข่าวไม่ได้พูดเรายังไม่ได้เป็นคนพูดเลยนะครับ
มันเป็นข่าวเช้าวันที่14ก่อน
เป็นข่าวเช้าวันที่15ซึ่งต้องพูดวันที่14
ถูกไหม ครับ แต่มันจะไม่มีประเด็นเรื่องแจกเรื่องขายแต่คนเข้าใจอยู่แล้วว่าแจก
นั่นคือคุณหมอเข้าใจเองแล้วก็ตีความเองว่าผมจะต้องแจกแล้วหาว่าผมพลิกลิ้น เรายังไม่ได้พูดเพราะเราจะพูดคุณลูกเกดเนี่ยตอนแถลงข่าววันที่15ตอนเย็นคุณหมอพูดตั้งแต่14เย็นแล้ว
ฮะ ฮะ
เอาข้อมูลมาจากไหน ก็คิดเอง
เอาถึงกันนั้นก็เถอะไม่เป็นไรถึงกันนั้นก็คิดเองเนี่ยนะที่บอกจะไปฟ้องละเมิดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ครับ
ถึงกันนั้นก็เถอะปฏิทินที่เป็นข่าวเนี่ยแหมโทษนะฮะเพ้นตัวด้วยคำ
ครับ
เบียร์ของคุณฉัตรชัยเลยอ่ะเพ้นเลยนะฮะ
ครับครับ
เป็นตัวหนังสือบนหน้าอกหน้าใจเลยเอาว่ากันตรงๆเนี่ยมันชัดไหมอ่ะ
ครับ มันบรรยายสรรพคุณหรือชักจูงใจหรือเปล่า คือถามว่ามันบรรยายสรรพคุณว่าเบียร์ผมมีรสชาติยังไงหรือเปล่า
ชักจูงใจให้ดื่มโดยอ้อมได้ไหม
โดยอ้อมอย่างนี้นะครับ
เห็นแล้วเกิดกิเลสปุ๊บต้องดื่มแล้วอะไรอย่างนี้ไหม
สมมติคุณสรยุทธ์เป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์มาตลอดชีวิตผมชูปฏิทินให้ดูคุณสรยุทธ์จะวิ่งไปซื้อเบียร์มาดื่มไหม
ฮะ ฮะ
คนที่ดื่มเบียร์ยี่ห้ออื่นอยู่เนี่ยผมชูปฏิทินของผมให้ดูเนี่ยจะเปลี่ยนกินยี่ห้ออื่นทันทีไหม มันชักจูงใจหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ทราบแต่ยืนยันว่าอันนี้ตั้งใจตั้งแต่ต้น
ถูก
ที่จะขาย
ใช่ครับ
ซึ่งขายนี่ก็คือทางลูกเกด
คุณลูกเกดไปขายก็ไม่ต่างกับหนังสือฉบับนี้เขาก็วางขายที่แมกกาซีน
อันนี้กำลังจะกล่าวหาที่คุณหมอสมานว่าเลือกปฏิบัติ
ก็ชัดเจนว่าเลือกปฏิบัติ
ตรงไหนฮะ
คือผมถามว่า คุณหมอวันนี้เนี่ยออกมาแถลงข่าวว่าเราผิดอย่างนู้นผิดอย่างนี้ทำตัวเป็นศาลเตี้ยแล้วก็ประกาศว่าสิงห์ลีโอคุณลูกเกดผิดหมดนะครับในขณะที่ฉบับอื่นๆเนี่ยหนังสือฉบับอื่นๆหนังสือฉบับนี้เนี่ย
ฮะ ฮะ
วางขายอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อันนี้แม็กซิม
เป็นเวลาเกือบเดือนก่อนที่ผมจะทำหนังสือพิมพ์แล้วก็มีค่าตรงนี้อยู่นะมีค่าตรงนี้อยู่
คือมีคาดอยู่นะท่านผู้ชมดูไกลๆไม่ต้องซูมเข้ามาเห็นสีก็คงพอรู้แล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ
มีคาดอยู่ ด้านใน
คือเป็นข้างเป็นคาดเป็นเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง
ครับเป็นเบียร์ยี่ห้อหนึ่งด้านในก็มีรูปแบบนี้
ฮะ
มีรูปแบบนี้
ด้านในมีรูปแบบนี้นะฮะดูไกลๆผมดูให้ท่านผู้ชมนะฮะดูอย่างนี้ก็พอเห็นก็เป็นรูปค่อนข้างจะหวือหวาแล้วก็มี
แล้วก็มีโลโก้
โลโก้ของเบียร์อีกยี่ห้อหนึ่ง
แล้วมีบรรยายสรรพคุณเสร็จสรรพของอะไรก็แล้วแต่
มีบรรยายสรรพคุณของนางแบบ
ตรงนั้นแบบ
แล้วก็มีเครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับเธอ
เครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับเธอ
ต้องมีรสชาติอะไรยังไงเนี่ยนะ
ครับต้องมีรสชาติยังไงอ่ะ
อันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งไม่ใช่ทางกลุ่มสิงห์
ไม่ใช่ผม แล้วก็เปรียบเทียบกันดูว่ามันต่างกันตรงไหนกับปฏิทินผม แต่ของผมมีแค่โลโก้เท่านั้น
ฮะ
อันนี้มีครบถ้วนทำไมถึงไม่ไปจับทำไมไม่ออกข่าวทำไมไม่แถลงข่าว แต่ของผมเนี่ยคุณหมอยังไม่มีปฏิทินในมือเลย ออกมาแถลงข่าวก่อนที่ผมจะแถลงข่าวด้วยซ้ำไป
ฮะดูไกลๆก็ได้นะท่านผู้ชมฮะก็เป็นนางแบบหวือหวาเหมือนกันอันนี้ก็ของทางค่ายคนนี้นะฮะ
ครับ
ก็มีโลโก้เหมือนกัน นะฮะเล็กใหญ่ก็ว่ากันไปแต่ว่าอันนี้มีสรรพคุณทางนี้บอกว่าอย่างนั้น
ครับ
อันนี้ไม่มีสรรพคุณ
ไม่ได้บรรยายอะไรเลย
กำลังบอกว่าทำไมไม่ไปจับกรณีนี้ออกมานานยังฮะ
ครับ ออกมาเกือบเดือนครับเดือนหนึ่งก่อนที่ผมจะแถลงข่าวเรื่องปฏิทิน
อาจจะไม่ดังยังไม่เห็น
ดังไม่ดังไม่เกี่ยวข้อกฎหมายไม่ได้บอกว่าคุณต้องดังถึงทำถ้าเจ้ากรณีดังเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการแถลงข่าวเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเบียร์ยี่ห้อหนึ่งเป็นข่าวใหญ่โตมโหฬาร
ฮะ
ป้ายบิลบอร์ดทั่วบ้านทั่วเมืองเห็นหมด มีคำบรรยายว่า finest quality ทำไมไม่จับทำไมไม่ออกมาแถลงข่าวทำไมไม่ออกทีวี
อ๋อ finest quality นี่สรรพคุณนะ
แล้ว ครับแล้วล่าสุดนะครับล่าสุดขณะที่เกิดเหตุการณ์ตรงนี้อยู่เนี่ยที่ลานคนเมืองของกทมก็มีเบียร์ยี่ห้อหนึ่งไปจัดซุ้ม ขายเบียร์ กรณีนี้คุณหมอให้สัมภาษณ์ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อฉบับวันที่ 26 ว่า
มีหลักฐานใช่ไหมฮะ
มีครับมี
ไม่เป็นไรพูดไปฮะถ้ามียืนยันข้อมูลอ่ะ
นะครับมียืนยันนะครับคุณหมอบอกว่ากรณีนี้ถือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ผมก็ต้องงงเหมือนกันนะ ขณะที่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วมีคนปฏิบัติซ้ำอีกก็คือมีการขายเบียร์ในสถานที่ราชการมีโลโก้บรรยายสรรพคุณและขายเบียร์ชัดเจนอันนี้เป็นการรู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนกรณีผมนี่เป็นข่าวใหญ่โต เป็นศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าผิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นที่มาที่ตัดสินใจนี่ไปฟ้องเพื่อเพิกถอนคำสั่งอันนี้เรื่องหนึ่ง
อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่จะฟ้องจะมีเรื่องตามมาอีก
แล้วจะฟ้องอะไรอีกฮะ
ถ้าปรึกษาทนายความตอนนี้ผมคิดว่าเราโดนละเมิดสิทธิ์ นะครับโดนละเมิดสิทธิ์อย่างที่บอกครับว่า เรายังไม่ได้กระบวนการยุติธรรมยังไม่ได้บอกเลยว่าเราผิดหรือถูก แต่คุณหมอประกาศชัดเจนแล้วอย่างที่ผมบอกเป็นศาลเตี้ยประกาศชัดเจนแล้วว่าสิงห์ผิดลูกเกดผิด ถามว่านางแบบเขาก็มีครอบครัวเขาไม่ตกใจเหรอครับ บอกว่าเขาจะต้องติดคุก1 ปีโดนปรับ500,000 บาทเนี่ยทั้งที่กระบวนการยุติธรรมยังไม่ได้ผ่านวันที่14ข่าววันที่15คุณหมอพูดแล้วว่าทำอย่างเงี้ยติดคุก1 ปีนะ
คือโทษตามกฎหมาย
โทษตามกฎหมาย
ฮะ
ถามว่าแล้วครอบครัวเขาไม่ตกใจเหรอ แล้วร้านค้าที่เขามีป้ายไฟมีที่เขี่ยบุหรี่มีแก้วน้ำต่างๆเขาไม่ตกใจแล้วโอ้โหอย่างนี้ติดคุก1 ปีเลยเหรอ ในเมื่อกฎหมายยังไม่มีความชัดเจนและมีการตีความได้ทั้งสองด้านผมคิดว่าสิ่งที่คุณหมอตีความก็ดุลพินิจของคุณหมอนะครับ
ถ้าคุณหมอบอกว่าคุณจะไม่ให้ตีความได้ไงเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ก็เหมือนตำรวจก็เบื้องต้นก็ต้องตีความ
คือตีความได้คุณหมอมีสิทธิ์ตีความแต่วินิจฉัยไม่ได้ จะตีความผมก็มีสิทธิ์ตีความนี่ผมก็ตีความอยู่คุณหมอก็ตีความอยู่กฎหมายยังไม่ชัดเจนต่างคนต่างมีสิทธิ์ตีความแต่วินิจฉัยไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกเรื่องนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คุณหมอไม่มีสิทธิ์ตีความและไม่มีการออกประกาศตีความแบบนี้
เป็นลายลักษณ์อักษร
ตีความได้แต่ประกาศตีความไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการประกาศการตีความชัดเจนว่าอันนี้เป็นความเห็นของผมและผมคิดว่าอันนี้คือกฎหมาย
เพราะฉะนั้นจะฟ้องละเมิดเหรอ
ไม่ได้ ครับ
นี่ปรึกษาทนายอยู่
ปรึกษาแล้ว
นะฮะแล้วตัดสินใจว่าจะฟ้อง
ฟ้องครับ
หมอสมานเนี่ยนะฮะ
คุณหมอสมานครับ
กระทรวงด้วยไหมฮะ
ไม่ครับ
ฟ้องคุณหมอสมาน
เพราะผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ เจ้าหน้าที่บุคคลที่ใช้อำนาจเกินหน้าที่
แต่ว่าคือถ้าฟ้องละเมิดเนี่ยทางคือค่ายเหล้าเบียร์เนี่ยมันเขาเรียกว่าเดิมพันมันสูง
ไม่น้อย
ประมาณไหม
ไม่น้อยแน่ๆครับ
ตัวเลขคือละเมิดนี่คือทางแพ่ง
ผมคิดว่ามีเรื่องอาญาด้วย
มีเรื่องอาญาด้วย
ครับ
นี่ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจแล้ว
แต่ว่าคุณจักรชัยอย่าลืมว่าสิงห์ก็ต้องอยู่ในสังคม
ครับผม
กระแสสังคมเนี่ยต้องยอมรับนะฮะ
ครับ
เทไปทางคุณหมอสมานเท่าที่เห็นปรากฏในข่าวเนี่ยเหมือนไปรังแกนี่คุณหมอสมานบอกลูกสาวคนเล็กร้องไห้ทันทีเพราะเข้าใจว่าการถูกฟ้องเนี่ยกลัวพ่อถูกจับติดคุก
คุณสรยุทธ์ครับคุณหมอสมานให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยแล้วคุณหมอสมานไม่คิดเหรอครับว่า น้องๆนางแบบ6 คนก็มีครอบครัว วันแรกที่คุณหมอสมานบอกว่าคุณผิดและคุณต้องติดคุกกับพ่อแม่เขาไม่ตกใจเหรอครับ ใครรังแกใครก่อน แล้ววันนี้พอตัวเองโดนเรื่องกรณีพิพาทอย่างเงี้ย เป็นห่วงว่าครอบครัวจะเป็นห่วงแล้วไม่เป็นห่วงครอบครัวคนอื่นเขาหรือพ่อแม่ของคุณลูกเกดพ่อแม่ของนางแบบทั้ง6 คนทั้งที่เขายังไม่ได้ทำผิดหรือไม่ผิดศาลยังไม่ตัดสินคุณหมอบอกแล้วผิดและมีโทษจำคุก1 ปี ถามว่าประเด็นอย่างนี้เนี่ยพอเกิดเข้ากับตัวเอง เกิดสงสารตัวเองขึ้นมาเหรอครับ
นี่มันกำลังลามไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ก็จะโดนกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะคุณจักรชัยฮะ
คือผมคิดว่ามันต้องประเด็นว่าเจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายปฏิบัติตามหน้าที่เราชื่นชมนะครับแต่กรณีนี้ไม่ใช่ อันนี้ทำเกินล้ำที่กฎหมายกำหนดแล้วเราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกัน เราก็มีสิทธิคุ้มครองเท่าเทียมกันลองนึกว่าอันนี้ถ้ามันไม่ใช่ปฏิทินที่เป็นรูปแบบอย่างนี้เป็นกรณีอื่นๆแล้วมีเจ้าหน้าที่ของรัฐมาใช้อำนาจเกินขอบเขตอย่างนี้สังคมรับได้หรือ
แต่ทั้งที่ทั้งนั้นสุดท้ายเนี่ยยังไงก็แล้วแต่คนก็จะมองคือสังคมศีลธรรมด้วยเนี่ยนะฮะก็จะมองว่าทำทำไมเขาขายได้อยู่แล้วจะไปทำทำไมถ้ามองในมุมนี้คือมันก็ล่อแหลม
ครับ คือมันก็มีคือต้องมองว่าเราเป็นบริษัทที่ประกอบการในภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับเมื่อเราถูกละเมิดเนี่ยเราก็ต้องปกป้องเพราะวันนี้เนี่ยภาพลักษณ์ของสิงห์เนี่ยภาพลักษณ์ของลีโอภาพลักษณ์ของคุณลูกเกดและนางแบบเนี่ยเสียหายเท่าไหร่ คือออกคุณหมอเนี่ยออกมาให้ข่าวตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่23 พูดไม่หยุด
ไม่ แต่ปฏิทินมันดังขนาดนี้ภาพลักษณ์เสียหายฮะ ในแง่ของการตลาดอ่ะ
เมื่อกี้คุณสรยุทธ์ก็บอกว่าก็มีสังคมส่วนหนึ่งที่มองว่าคุณหมอถูกต้องก็ต้องมองว่าเราผิด เราก็ต้องมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ผิด
ถ้างั้นไปพิสูจน์ในศาล
ก็ไปพูดในชั้นศาล
เอาละท่านผู้ชมนี่คืออีกมุมมองหนึ่งนะขอบคุณครับคุณจักรชัยครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นที่ติดตามเรื่องข้อพิพาททางกฎหมายเรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณภาสิทธิ์คุณปานพีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่สรยุทธ์ครับหมดเวลาแล้วครับคุณนพวันทันข่าวแล้วเราลาไปเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ